ร้อนจัง นี่ทำอะไรเนี่ย เห็นฉันสองคนล่องหนเหรอ ไม่ต้องรักกันให้เห็นอย่างนี้ก็ได้
เออเขาก็เป็นคนอย่างนี้ยิ่งตอนนี้ไม่สบายอ่ะเฮ้ยกินเองดีกว่าฉันว่า
ร้อน
พอแล้ว ทำไมต้องแย่งของของฉัน คนก็แย่งงานก็แย่ง ฉันรู้ฉันพยายามแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ถูกแย่งไปหมด
เฮ้ย นี่เธอ
หยงเอินเป็นอะไร
เปล่า ฉันแค่อยากระบายให้เธอฟังก็ไม่ได้
ได้ นั่งก่อนฉันฟัง
ไม่ต้อง ดูแลเจเจียของเธอไปเถอะฉันกลับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
นี่หยงเอิน
เดี๋ยวฉันไปดูเขาเองนะเขากำลังโกรธเธออยู่นะน้อยใจด้วย เออเดี๋ยวยกเออหยุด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 
เฮ้ย เฮ้ย
โถ่ เธอไม่สบายใจอะไรก็พูดออกมาก็ได้จะได้สบายใจเนาะ
ทำไมทุกคนต้องดีกับเจเจียขนาดนั้นด้วยเขาทำงานกลางคืนน่าสงสาร มีแต่คนเห็นใจแล้วฉันล่ะใครห่วงใยฉัน จะเป็นนักสังคมสงเคราะห์แล้วไงฉันก็มีปัญหาทำไมทำกับฉันอย่างนี้ล่ะ ฉันก็เป็นคนมีความรู้สึกเหมือนกัน
เออ อืมเอานี่ แล้วก็อย่าร้องไห้อีก
ฉันตั้งใจทำงานหนัก แต่กลับไม่มีคนเห็นทำไม
อุ้ย มีคนเห็นไงก็พวกเราก็เห็นกันทุกคนนั่นแหละ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเธอเป็นคนที่เก่งกว่าคนอื่นอยู่แล้วพวกเราเลยห่วงใยเธอแค่ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองการดูคนแค่ภายนอกมันอาจจะไม่ถูกต้องนะ อ่ะทิชชู่สกปรกถ้าไม่รังเกียจนี่ เช็ดน้ำตาซะ พวกเราอยู่ข้างเธอเสมอ อย่าคิดอะไรในแง่ร้ายเลยนะต้องคิดแง่ดีรู้ไหมอย่างเช่นเอายกตัวอย่างตัวฉันมีเพื่อนดีๆตั้งมากมายฉันรักเพื่อนของฉันเพื่อนของฉันก็รักฉันแล้วฉันก็เป็นคนที่กตัญญูพ่อแม่ก็รักฉันแล้วฉันก็ยังเป็นคนดีเธอเองเป็นนักสังคมสงเคราะห์เธอต้องมองโลกในแง่ดีจะได้มีความสุขมีความสุขมันก็จะมีพลังบวกไงแล้วก็ไม่ต้องคิดเรื่องไม่ดี โอ๊ะ คือ
เฮ้ย
我這樣討厭，他完美如此，能共你好好地相。